พลอยทับทิมเป็นพลอยที่มาพร้อมกับความหมายที่เป็นไปได้มากกว่าเครื่องประดับสวยงาม โดยตามความเชื่อแล้วค่ะพลอยทับทิมเชื่อกันว่าจะช่วยให้อายุยืน เพิ่มพูนผล และยังช่วยดึงดูดพลังอำนาจ รวมทั้งปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้อีกด้วย วันนี้พูนทรัพย์เราค่ะ จึงอยากนำเสนอเครื่องประดับที่เป็นได้มากกว่าเครื่องประดับสวยงาม อย่างชุดทับทิมล้อมพลอยชุดนี้ ทางเรานะคะจับคู่เข้าชุดกันมาให้ถึง 2 ชิ้น และสำหรับสร้อยคอเส้นนี้ค่ะ ทางเราจะออกแบบมาเป็นดีไซน์ของดอกไม้ ประดับฝังพลอยทับทิม เพื่อใช้เป็นเกสร และรอบๆนะคะ ในส่วนของกลีบดอกไม้ ทางเราจะประดับฝังด้วยเพชรสวิสคัดน้ำพิเศษ แต่งสลับกันระหว่างเพชรกับพลอย ได้อย่างสวยงามและก็ลงตัว มาพร้อมตัวเรือนที่มีสีเหลืองทองอร่ามไปกับตัวเรือนที่ทำจากงานทองเหลือง ชุบทองแท้งานเดียวกับร้านทองเยาวราชเลยค่ะ จับคู่เข้าชุดกันมาพร้อมสร้อยข้อมือ ที่ให้ลุคหรูหราไปกับดีไซน์ที่ทางเราประดับฝังด้วยงานเพชรเป็นหลัก โดยเพชรนะคะ ทางเราจะใช้เป็นเพชรสวิสคัดเนื้อพิเศษเลยค่ะ น้ำจะมีความขาวใสไม่ติดเหลือง แล้วก็ไม่มีตำหนิเลยค่ะ เล่นไฟสวยมากจริงๆเลยนะคะ ตัดกันด้วยงานพลอยสีแดงสดค่ะ อย่างพลอยทับทิมนี้ ซึ่งพลอยนี้ค่ะจะขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งอัญมณีอีกด้วย มาพร้อมสายที่ออกแบบมาเป็นสายโซ่ ให้ความทันสมัยมากจริงๆค่ะ และตะขอนะคะ จะเป็นตะขอตัวล็อกค่ะ งานจิวเวลรี่แท้ที่ทางเราปั๊มตา 18K ให้อีกด้วย โดยเครื่องประดับชุดนี้ทั้งชุดนะคะ สามารถนำไปใส่ออกงานต่างๆได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานเช้าหรือว่างานในยามค่ำคืน พร้อมจะช่วยเสริมแล้วก็ปรับลุคของเราให้ดูหรูหราอย่างมีระดับขึ้นมาทันที หากท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักข้อความหาแอดมินของเราก่อนได้เลยค่ะ โดยทางเรามีบริการดูแลเครื่องประดับให้ตลอดอายุการใช้งาน และยังมีบริการจัดส่งให้ฟรีทุกพื้นที่ในประเทศไทยอีกด้วย พร้อมแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสด หรือว่าจะเป็นในด้านการชำระเงิน ทางเราก็มีบริการรับชำระเงินปลายทาง โดยไม่บวกเพิ่มให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย